เอาวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะครับเนาะ ก็ ยอมรับนับถือทุกคนนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวผมตัวที่ว่า แต่ว่านี่ก็มีงานสังสรรค์นะครับเนาะวันเกิดน้องที่ร่วมงานนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกคนที่ร่วมงานกันที่มีเวลาว่างมานะครับ ไอ้ผู้ใหญ่หลายท่านก็ร่วมงานนะครับ แล้วก็ปลีกตัวกันกลับตามความเหมาะสม เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการทำงานนะครับ ส่วนผมก็สักกำครับง่วนจื่นกับหมู่กับฝูงนะไม่ได้กุ้มอย่างนั้นครับ แล้วหู้ตัวละเริ่มลุกล้างแล้วผมก็ปลีกตัวครับ ปลีกตัวหาตี้ อย่างงูครับ
ที่กำบังนะ
หาตี้กบดานครับ หาตี้กบดานเพื่อจะเติมพลังครับ เพื่อจะเติมพลังสำหรับวันนี้ นะครับ แต่คืนก็
ดูแลน้องไงเนี่ยเมื่อคืนนี่นะ
แต่คืนปาร์ตี้ก็ผ่านไปด้วยดีครับ วันนี้เขาก็กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแหมข้าง แล้วก็
พลังงานจะหมดไปนั่งตะกันเลยเดี๋ยว
กำลังเริ่มต้นทำงานนะครับแต่ว่างานวันนี้ก็คงจะราบรื่นคงบ่มีอะไรอย่างเกิดขึ้นนะครับ ที่ว่าเป็นเรื่องที่บ่ดีนะครับ ว่าเล็กๆน้อยๆกับการก่อสร้างครับ มันตรงนี้พ่อง นิดๆน้อยๆนะครับ ผมกระโดนแต่ว่านี่ เล็กบาท เกือกบ่ใจเกือกบ่ใจนี่
ต้องน้ำเนาะต้องน้ำเนาะว่า
อกนี่นะครับเกือกอกสั้นนะครับน้องผมก็หกล้ม ก็ด้วยความที่ว่า จะเข้างานนะครับ จะเข้าปฏิบัติงานแต่ว่า
รีบเร่ง
ไอ สถานการณ์แล้วก็พื้นที่มันบ่เอื้ออำนวยครับ เข้าใจไหมครับมันมีไขยากสวยมีไขยากให้เกิดอุบัติเหตุแต่ มันฝนตกครับ แล้วก็ดินมันมื่นนะครับ แล้วเขาก็ ต้องทำงานนะครับ ต้องมีความรับผิดชอบก็ ในนั้นครับ แล้วก็น้องที่ ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าวันนี้สปิริตมากครับมาละผมบอกว่าต้องมาจะมาติ๊กบอกผมมีตังค์แล้วอีว่า
ไปโรงพยาบาลแล้ว
นะครับ
ตักเจ้าใครหมดแล้ว
ดังนั้นคลิปวันนี้ผมก็นำเสนอในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสาระในทีมงานของพวกผมนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เคยหันผ่านมาผมอาจจะบ่เคยอู้จะอี้นะครับ เพราะว่า
มันได้จริงจัง
เดี๋ยวเรตติ้งมันบ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจกระแสโซเชียลอยู่ว่าจะได้ถึงจะดึงดูดใจนะครับ แล้ววันนี้ก็
วันนี้จริงจังมาก
นี่เลย มีสาระนะนี่นะ
ส่วนใหญ่มีใครเหลวไหลครับ ครับ มีแต่สดใสกันทุกคนครับ
เครียดแต่เลยตอนนี้ดราม่านี่
แต่เจ้าที่ตื่นมายังงง
ตอนนี้ก็คือ
ตื่นมางงอยู่แต่ก้นอยู่วะ
แหมน้อยหนึ่งนะครับ แม่ก็ถ้าจะเป็นห่วงนะเพราะว่าแต่ว่าก็ไม่ได้โทรหาเปิ้ลเนาะเดี๋ยวจะยืมโทรศัพท์เหมือนฝันโทรก็ไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์แม่ผมยึดมากว่าแกโทรไปเมาคนอื่น
อยู่แต่ก้นอยู่
ว่าลูกจะนั่นลูกจะนี่ลูกบดีลูกมึง เบื่อครับเดี๋ยวเขาไปขี้ปากจากบ้านเดี๋ยวเขาไปนินทาว่าผมจะนั่นจะนี่ผมเบื่อ
กวยรู้ไหมไม่ได้เขาเข้าเขากิน
นะครับ ทุกวันนี้น้อยอกน้อย
ก็ว่า เราโดนซ้ำผมเนี้ยกันแมวเสือบจริงอ่ะ
ทุกวันนี้น้อยอกน้อยใจนะครับทุกวันนี้น้อยอกน้อยใจว่าโอ้
ว่าคนอื่นละ
เมื่อคืนนอน
เขา
เมื่อคืนนอนหน้าบ้านเนี่ยเขาจะรอจะได้โอ้โหแล้ว
ครับ เขาพยายามฝ่าฟันปัญหาถึงขนาดนี้
เปิดใจก็เขาหันหมด
เขายังว่าเขาเป็นคนบดีอยู่ผมเสียใจนะน้อยอกน้อยใจ แหมเรื่องนะครับ
บอกแล้วยังอูกินเหล้าเหลวไหล
แหมเรื่องช่วงนี้นะครับ เวลาผมฟังเพลงเศร้าเนี่ย ผมนึกถึงอนาคตของผมกับเธอเรื่องของเฮาครับ มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลย
อยู่ใกล้นะอยู่ใกล้ทำบ้าน
แล้วผมจะตายแล้วครับ
จับปิ่นทำนะ
ผมจะตายแล้วแหมเมื่อกี้ปีที่ผมจะตายแล้วชิบหายแล้วผมจะได้กว่านี้เมีย
จับทำนะจับปลาทำนะ
นะครับ
อยู่ใกล้เลยบอก
ผู้รับผู้ใหญ่ผู้รับผู้ใหญ่ห้ามหูช่วยเคลียร์ผมยังเนอะครับเนอะ
เจอยังไม่เจอ ฮะ
ครับคนนี้ผมแต่งแต่นะ แต่งแต่นี่อู้แต่ลูกปีครับ แต่งแต่นะ
วันนี้
ต้องหูจักผมเนาะสามเวอร์ชันนะสามเวอร์ชันเจอลองแจ็กกี้นะครับ ที่บอกไว้ตั้งแต่TikTok เขาก่อนละ แต่มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมนะเจอ
ก็คือเป็นคนที่สร้างทักษะ ในการสนทนาในการพบปะกับคนอื่นเนี่ยไว้สามเวอร์ชันครับ
เจอลองแจ็คกี้
มีเจอนะครับ เจอนี่ผมเลยลองนะครับแจ็คกี้นะครับ
หรือตำหมูมี
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ตำมีก็
ฮะ
ตำ
แต่คืนตายร้องนี่
เนี่ย
เออมีแหมเรื่องครับ อัน
ตายร้องวะนี่
ตะวานี่แพ้เดิมพันครับ แพ้เดิมพันสตังค์หมดเลยครับ
สายตำแหละ
ออกแต่เดี๋ยวตังออกแต่เดี๋ยว
1,600ครับ
เสียงเล็ก
ตอนนี้ท้องไหน
อันนี้นี่ขนาดแบบมียูเอนะ
ท้องไหนจะปล่อยคานครับพี่นะ ว่าแต่พอแม่แนะนำแล้วผมว่าเออยินดีด้วย
ดูจะเอากันดิแกตอนเราท้องเลยนะ
หมอเอาแนวเอาตังค์ไปยังดอกเล่นได้ก็
เอ้ท้องเดี๋ยวดิ40,000 ไปเลยเกี่ยว 50,000นะบะ
ขอแห้งขอแห้งขอแห้ง
เอาตังค์เขาไปเอาบ่เอาตังค์เขาไปออกบ่ อยู่ตังค์เขาไปออก
เบิกได้อยู่เก้าหน้า400 400 500เบิกได้อยู่อะ
เอาอีดีกว่า
ก็บอกว่าคือว่ามันท้อแล้วลูกพี่
สมมติว่าทองมันขายได้ ทองมันขายได้25,000ก็ปีจับน้ำ20,000ก็
มัน40,000มัน
เออเออ
40,000 ไป
เออ 40,000
ปี50 ตังค์ปี50ตังค์
50 ตังค์กับครึ่งบาทแล้ว
20,000นิด
เดี๋ยวนี้มันท้องมันเก็บ50,000นะ